สวัสดีครับ Srirachacamp นะครับ วันนี้ทาง Srirachacamp ก็จะนำเชือกนะครับชุดเชือกพร้อมสมอนะครับ มานำเสนอคุณลูกค้านะครับผมหากลูกค้าท่านใดที่กำลังตามหานะชุดเชือกพร้อมสมอแบบนี้นะครับ ทางเรามีจำหน่ายนะครับผม ชุดละ 390 บาทนะครับจะมี 2 ชุดจะแตกต่างกัน เล็กน้อยนะครับสองชุดนี้ราคาเท่ากันนะครับ จะแตกต่างแค่ ตัวนี้นะครับ ชุดนี้จะมีเชือกทั้งหมด 4 ม้วนนะครับ ความยาวของเชือกนะครับ จะตกอยู่ม้วนละ 3 เมตรนะครับ ประมาณ 3 เมตรนะครับต่อม้วนนะครับ จะมี 4 ม้วนและสมอบกอีก 4 ตัวนะครับ นี่อีก 4 ต้น นี่เลย สมอบกอีก 4 ตัว นี่นะครับ ส่วน ชุดนี้นะครับ 390 เช่นเดียวกัน แต่จะไม่มีสมอบกให้นะครับ แต่จะมีจำนวนเชือกที่เพิ่มขึ้นจำนวนเชือกเยอะกว่านะครับ ตัวนี้ จะเป็นเชือกขนาด 4 มิลเช่นเดียวกันนะครับ ทั้ง 2 ตัวนะ ขนาดประมาณ 4 มิลนะครับ ความใหญ่ของเขานะครับขนาดของเชือก ความยาวก็ 3 เมตร กว่าๆเช่นเดียวกันนะครับ ประมาณ3เมตร70ได้นะครับผมความยาวของเชือกนะ นี่ต่อม้วนเลยนะครับ ความยาวเท่ากันหมดเลย พร้อมตัวล็อกนะครับ นี่เป็นตัวล็อกเชือกอย่างดีเลย ตัวนี้จะมีจำนวน 6 เส้นนะครับผมนี่1 2 3 4 5 6 6 ม้วนนะครับ ราคาเท่ากันจะแตกต่างแค่เล็กๆน้อยๆนะครับตัวนี้ก็ 390 เช่นเดียวกัน แต่จะมีแค่เชือก 4 ม้วนและสมอ 4 ตัว ตัวนี้จะไม่มีสมอนะครับ จะมีเชือกล้วนๆเลยทั้งหมด 6 ม้วนนะครับสำหรับตัวนี้นะ นี่ ลักษณะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ นี่ครับ ตัวเชือกนะครับ จะดีอย่างหนึ่งนะครับ ตัวเชือกแบบนี้ตอนกลางคืนนะครับ ผมนี่นะครับ จะเป็นแถบ ไม่รู้ว่าในกล้องจะเห็นหรือเปล่านะครับ จะเป็นแถบนี้ครับแถบขีดๆอย่างนี้นะครับเป็นลวดลายของเขานะ จะลวดลายตัวพวกนี้นะครับ ที่เป็นแถบนะครับ จะสามารถสะท้อนแสงได้นะครับ ยามกลางคืนนะครับ เวลากระทบกับแสงไฟนะครับ หรือแสงจันทร์นะครับ จะสะท้อนแสงได้นะครับ เพราะว่าหนึ่งกันเวลาเรากางเต็นท์นะครับ เราขึง tarp หรือว่าขึงเชือกเต็นท์เอาไว้ตอนกลางคืนครับการเราไปสะดุดนะครับ หรือว่าลูกหลานของเราไปเดินเตะเชือกเอาได้นะครับ ตอนกลางคืนเราอาจจะไม่ทันระวังนะครับอาจจะไม่เห็นมองไม่เห็นนะครับ อาจจะมืด นี่นะครับ ก็สามารถช่วยได้นะครับผมนี่แถบนี้จะถ้าเจอแสงจะสะท้อนเป็นแสงออกมาเลยนะครับ ผมจะเรืองแสงได้สะท้อนแสงได้ นี่นะครับ ขนาดของเชือกก็ประมาณ 4 มิลนะครับนี่ ประมาณ 4 มิลเลยนี่นะครับ พร้อมตัวล็อกนะครับนี่ ครับก็เราตอกสมอลงไปนะ เฉียง 45 องศานะครับ แล้วก็ตัวนี้เกาะเลย นี่นะครับ เราก็ดึงให้ตึงนะครับผมเราก็อยากได้ตึงขนาดไหนเราก็ปรับที่ตัวนี้เอานะครับ นี่เราปรับตัวนี้เอานะครับ เราอยากได้ตึงมากเราก็ลูด ลูดขึ้น สมมติว่าผมปักลงไปแล้วนะนี่นะครับ เชือกจะไม่มีทางรูดลงมาเองได้นะผมถ้าเราไม่ไปปรับนะ ถ้าเราอยากได้ตึงมากกว่านี้ครับเราก็ปรับตัวนี้ขึ้นนะครับดึงรูดเชือกมา เราก็รูดเชือกมาอย่างนี้เลย รูดกลับมาอย่างนี้เลยนี่นะครับ มันก็จะตึงเต็นท์ของเราหรือว่า tarp ของเราก็จะตึงขึ้นนะครับ ก็จะมีประมาณนี้ สำหรับตัวชุดเชือกนะครับ ราคา390 บาทนะครับมีบริการจัดส่งนะครับไม่ว่าจะเป็นโอนหรือปลายทางนะครับผม ดีอย่างหนึ่งตรงที่ว่า เขาจะมี แถบสะท้อนแสงนะครับให้นะครับผมการเราเดินเตะเดินสะดุดตอนกลางคืนนะครับ แล้วก็ขนาดยาว3เมตรประมาณ3เมตร60 3เมตร70ได้นะครับความยาวของเชือกแต่ละม้วนนะครับผมตัวนี้จะมี6ม้วนตัวนี้จะมีแค่4ม้วนแต่จะแถมสมอให้4ตัวราคาเท่ากันเลย2ตัวนี้นะครับลูกค้าท่านใดสนใจชุดเชือกสมอแบบนี้นะครับสามารถทักเข้ามาที่เพจของเราได้เลยทาง Srirachacamp นะครับหรือคุณลูกค้าอยากจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกับสินค้าของเรานะครับมี เยอะเลยนะครับสำหรับสินค้าเกี่ยวกับอุปกรณ์แคมปิ้งของเรานะครับผมสามารถโทรเข้ามาสอบถามได้เดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์โทรไว้ให้นะครับหรือคุณลูกค้าสะดวกแวะเข้ามาชมที่ร้านได้เลยนะครับเพื่อดูสินค้าของจริงได้เลยนะครับผม ก็จะเป็น เซ็นทรัล Srirachacamp หรือว่าสาขาเซเว่นโคราชนะครับผม ก็สามารถแวะเข้ามาชมกันได้นะครับสำหรับนี้ผมก็ขอจบการนำเสนอชุดเชือกพร้อมสมอนะครับไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ